เพียงแค่พิมพ์ว่า Progress แปดสิบเก้า หรือว่าพี่ลิงก็ได้นะคะ แล้วก็คลิกคำว่าติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้านข้างนี้เลย แล้วก็ส่งการแจ้งเตือนทั้งหมด แล้วน้องๆจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของพี่เกดด้วยนะคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
จัดมา
เฮ้ยโยโยโยสวัสดีทุกท่าน วันนี้ก็มาอยู่กับผมคีเบตมาสเตอร์โซล่ากับเรา
หืม
แปดสิบเก้า
งง
และกูน
ครับ Bankgarmo ครับ
เกมเมอร์ครับ
เดี๋ยวนี้เนี่ย
อืม
ในเกมอะไรเอ่ย
ไม่ค่อยใช้บทเปิด
เกมอะไร
Tower อยู่ไหนคะ
เกมเกมเมอร์ครับ
อืม
Power Unit
อยู่ไหน
Tower อยู่ไหนค่
Power จะ unit อยู่ไหนอยู่
อยู่ไหนครับ
ะ
อะไรก็ได้ครับ
มีตัว E
มันควรจะออกเสียงในหรือดิด
ไหนไหน
เออ
โอเค
โอเคค่ะอยู่กับ
ไงนะ
Progress แปดสิบเก้า นะคะ ตามสไตล์ แปดสิบเก้า แบงก์กาโมซีโร่แปดสิบเก้า นะคะ แล้วก็
ฮีโร่เลย
อืมใจ
ศูนย์และ ครูทอทหาร แปดสิบเก้า แล้วก็อะไรก็ไม่รู้
ดีอ่าน
แปดสิบเก้า
อ่านให้ฟังเลยนะ
อะไรก็ไม่รู้
พอเถอะพอเถอะ
อาโนเนะอาริเกโตะแปดเก้าครับผม
ก็ต่อจากครั้งที่แล้วที่เซิร์ฟมันดับไปครั้งนี้เราก็มาเล่นกอล์ฟต่อเลยซึ่ง
ท่านแบงก์กด
ด่านนี้ระดับ hard
อ้าว โอเค
อ่ะผมผมกดกดสีกอล์ฟใช่ป่ะผม
เป็นเน็ต
คือด่าน attitude altitude นะครับผม
ผมควร
ออติจูด
ดู
จะเลือกสีที่แบบ
อันจุด
advanced มาก
ดูดีที่สุด
จุดเป็นแบบว่าก็แค่แบบ
แต่
hard ธรรมดา
จ้ะ
easy
hard
ธรรมดา
เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวคอยดู
ธรรมดาเลย
คือ
hard
เดี๋ยวคอยดู
ด่าน
ธรรมดาเหรอเนี่ย
คนพูดเนี่ย
คือด่านคือเนี่ย
ดูแล้วไม่น่าจะธรรมดานะ น่า
ด่าน
โอ้โห
จะล่วง
โอ้
แรก
กันเยอะ
โหดูด่าน
เนี่ย
อันนั้นจะลอย
พัดลม
เดี๋ยวเกสจะ
ลอยตามลมอ่ะ
โอ้โ
ล่วงข้างล่าง
อะไรไม่รู้
เกสอ
ห
ไปแล้วไป
ยากลงไปเยี่ยม
รอบนี้ผมจะใจเย็น
ภาค
แล้วไป
แล้ว
พื้น
แล้ว
เชิญเลยจ้ะ
นั่นไง ใครติด
โอ้
กระตุก
ใคร
ดังแป๊ะ
ยโอ้ยโอ้ย
ติด
เลย
โอ้ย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 ล่วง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 
โดนรัวแล้ว แม่งน่าจะยากมากอ่ะไอ้ดูนะบอกเลยยากมาก
กระตุกอ่ะ
พยายามจะไม่ไปสุดทางก็แล้วกัน
ยุบหนอพองหนอ
เอ้ยโอ้ยบ้า
ทำไมทุกคนชอบยิงโดนกันจังฮะ
แกเริ่มไหม
ยิงกันตรงกลางหน่อยเป็นไง แล้วก็ล่วงลงไป โอ
ซ้ายหน่อย้ขวาหน่อยขวาหน่อยขวาหน่อยขอรถ
นี่แหละโอ้โห โอ้โห
ดุดด
โอ้โห
ขวาหน่อยุ
ใจเย็นนะ
โอ้โหโอ้โห
ุด
บางทีมันก็ยากเกินไปที่จะ
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
เข้าไป
ไปโอเคดีมาก
เอ อ
ไอ้
เออ
โคตรโหด
โอ้โหเนี่ยใบพัด
แรงๆก็ได้วะไม่บอกให้
ก
โอ้โห มันลอยเห
แรงๆอ่ะ
โอ้โ
รอ
อช
หสุดยอด
ว้า
ใครผ่านยังในตอนเนี้ย
สุดยอด ไปแล้วไปแล้วไปแล้วใจมาใจมา
ผมมาแล้วผมมาแล้ว
ผ่านแล้
ใจมาใจมา
ว
เพียบ
เอ้ยเลยป้าย
ลอยไปอย่างนั้นแหละลอยไปเออ
ผ่านแล้ว
เลยป้ายก็ได้เหรอ
ลอย
เบาๆหน่อยดิท่านดูท่า
เลยป้ายก็ได้ท่าน
ผ่านแล้วทุกคนผ่านแล้ว
เอ้ย
ตีเบาๆก็เลยป้าย
เรียบร้อยหยุด
เลยเค
ได้ท่าน
หยุดก่อน
เอ
ลงก่อน
ครับหยุดก่อน้
ย
ท่านเกตสโตก
นี่ไง
โอเค
สามโหดมาก
โอ้โหสโตกสาม
สามเลยเหรอ
อืม
ตกบุกบุกี้บวกสาม
อืมหก
เฮ้ยใกล้
ตาม
ด้วย
ผมพอดี
สไตล์
นี่ไง
ตายกันหมด
โบกี้เจ็ด
โอ้
เออ
ได้สิบเลยเห็นไหม
โห
ท่านโซละ
สโตกผมสิบ
บวกสาม
อืม
สโตกผมสิบท่านสโตกสิบอีกแล้ว
บวก มีป้ายห้าม
ท่านครูจะทำลายสถิติใหม่หรือเปล่า
ห้ามบินนะเกมนี้ห้ามบินเด็ดขาด
ต้องมาดูกันต่อไป
เยอะกว่าชาวบ้านเขาเลยเด็ดท่าน
เออ
ดีใจมากดีใจด้วย
ท่านใจเย็นๆแล้วก็ค่อยๆบิน
เออ
no indication
ดันกระดันกระตุกตอนตีพอดี
สองรูคืออะไรไหม
โอ้เออทำไมไม่
อันนี้ก็โอ้โห
มันมีสองหลุม
สองหลุมวะเนี่ย
มองไม่เห็น
คืออะไรอะคะ
ไปแล้วไป
มันมีสองหลุม
มองไม่เห็น
ตีไปเถอะ
แล้ว
ทางบอกไม่ได้เลยว่า
ตีไปเถอะครับเพราะมองไม่เห็นเลยครับ
ตีไปเถอะงั้นเลยเหรอ โอเคงั้นเบาๆมาทางขวาก็แล้วกัน
ใครก็ได้ทำมันที
เฮ้ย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 
เอาเอาซ้ายก็ได้
เอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย้เฮ้ยเฮ้ย
ย ออกกลาง
เฮ้ย
ใครลงกลางนะอย่าลงกลางอย่าลงกลางได้โปรดเถอะกลางน่ากลัว
ไปกับท่านเกรสอยู่ อ๋อนี่ไง
ตรงกลางไหนท่านตรงกลางไหน
รอล้อแล้วก็ไปหาหลุมใช่ไหมงั้นก็ไม่น่าจะยากมั้ง
อ๋อ เฮ้ยลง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 งั้นแหละงั้นแหละเดี๋ยวไรเกิดไอ้บ้าเอ้ย
อืมต้องค่อยๆชิ่งประมาณนี้ป๊อปป๊อป
ชี้ ก็โหยมา
เอ้
ไป
แล้วเชียว
ยเวนตรงนั้นมันมันไม่มีทางให้เข้าไปเลยเวนเอ้ย
ไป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 
ใจเย็นนะใจเย็นนะเบาๆเบาๆ
โอ้โห
ไปเลยไปเลยไป
ขึ้นไม่ได้งั้นก็
คิดถึงฉัน
เลยไปเลยโอ้โห
ปิด
ซะดีบ้าเฮ้ยมันไม่ลง
เอ
ไอ้ยะ
อคุณนิว
ดูเล่นมาก
มาการท่านเกตหมันไส้
คุณนิวว่าไงครับสวัสดีครับคุณนิว
พาเลยครู
สวัสดีครับ
เข้าไป
โอ้โห
มันอารมณ์มันอารมณ์
เอ้ย ป้า
มัน
เอ้
มันอารมณ์เสีย
ย
มันจะลงไม่มาแล้วนะ
มากเลยเวลาตี
อะไรวะ
เอ
เวลาตีเลย
น่ะโอ
อนั่นแหละ
้ปาก
โอ้
double bogey
คือหลุม หลุมนี้ไม่เหมือนกับหลุมมีเดียมตรงที่มันไม่มีไอ้ตรงนั้นไงที่ไหลได้อะ
ย ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่า
คือคือด่านนี้
โอเคไอ้โอ้ยวัดเหรอ
ด่านนี้มันไม่มีไหลเออผมดวงดี
เฮ้ย โฮอินวันเฉย
โอ้โหโซล่ามันได้ที่
อ่ะโอ้ยวัน
ใช่ใช่ใช่โซลาโฮอินวันค่ะ
หนึ่งได้ไงวะ โอ้โห
เมื่อกี้
โอ้โ
ด่านนี้
โอ้ทางยาว
ห
ขนาดถนนยาวมาก
ธรรมชาติโอ้โห
ยาวจริง
โอ้มีใบพัดปิดด้วยรอบนี้เห็นนะ
เอาไปไปไป
ไปแล้วไป
โอเคงั้นเราก็
ตรงครับผมตรงยาวๆ
แล้วเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
ไม่สุด
ไป
ตรงแนวแนว
ดีกว่าไม่ตีสุดดี
อ่
ปล่อยให้มันไป
กว่า
อนอ่อน
ตามแรงก็แล้วกัน
เราสุดนะเราสุด
ปล่อยให้ไหล
ผมไม่สุดผมไม่สุดไม่กล้า
โอ
อ่อน
ไป
ไป
้
ไปแล้ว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 ไป
โอเคตรงกลางอย่างนั้นแหละ
เออ
แล้วไป
ลอยลง
ไหล
แล้วไป
ลอยไป
ไป
แล้วไป
ลอยไป
สู่ทะเล
แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ลอย
อย่างนั้นแหละดีมาก
ด้วยรั
ลอย
ก
ลงเบาๆครับ
ลิ้ว
เออ
ผมไปด้วยโอเคสวัสดีครับผม
ลอง
เอ็ดแปดเ
สวัสดีคำตาย
ไปเลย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 ช่วยดัน
ไหลไป
อโดนใบพัด
ช่วยดัน
เลยอย่างนั้นแหละดีมาก
เออน่ารักมาก
ก็คงต้องมาเล่นกันตรง
โอเค
น่ารักมาก
นี้พัดไปพัดไป
แม
นั่นแหละนั่นแหละ
พัดไปนั่นแหล
วพัด
ใจเย็นนะ
ะ
พัดพัด
นั่นแหละนั่นแหละ
เอ
เงี้ย
เออเออ
สวัสดีครับทุกคน
เนียนหวัดดีทุกท่าน
นั่นแหละนั่นแหละเออค่อยๆ
และ
มายืนจุด
ช่วยดัน
ทีนี้ก็มาติดต้นใบพัดข้างหน้าเนี่ย
นี้กัน ท่านเฮียครูท่านต้องไปก่อนไหมเดี๋ยวผมยิงโดนท่าน
เนี่ยแหละเนี่ยแหละเนี่ยแหละ
เม
โดนด้วยเหรอ
น่าจะโดนนะ
ไอ้รอกันนะเอ้ย
อืม
ไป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 
ถึง
โอเค
ไปไป
ว้า
ไอ้บ้าเกือบเด้งโอเคดีแล้วอย่าง
เอา เกือบ
รอบ
น้อยก็ได้
ได้แล้วอีกนิดเดียวอีกนิด
นี้ผมต้องเอา
เบอร์
เดียว
แม่นๆทีเดียวจบ
ดี้ เหรอวะหรือเปล่าวะ
นี่ไง เออโบกี้
เออ
อืมเฮ้ยใบพัดเวเลย
กลัวจังเลย
เอ
หลุมไม่ไม่
โอ
อ
ดูด้น่ากลัวมาก
กลุ่มนี้มันบ้าอย่างเงี้ย
ยังไงยังไงท่านแบงค์กับคุณนิวยังไงท่านแบงค์กับพี่เกส
เอาว่าผมไปก่อนแล้วกันเอาให้
ลงนะจ๊ะ
เอาเอาไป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 
รอดไว้ก่อน เอ้ยเวน
ได้
เอ้ย
กลับ
บ๊ายบาย
เวน
เอาเอายังไงยังไงยังไง
พาไหลครับผมพาไหลเอ้าคุณก็อุตส่าห์รอด
เอา โอ้ ผมให้ใบพัดมันพาไป
โอ้ ท่านแบงค์ทำไมท่านแบงค์ไปแบบนั้นอ่ะท่าน
มันจะพาไปไหนวะเนี่ยเวนเอ้ยแต่ที่จะไปทางนู้น พากลับทางนี้อีกเวนกลับอีกหนึ่งนาที
ใครมาขัดหลุมท่านใครมาขัดหลุมท่าน
เอ้ ย
ท่านแบงค์ไป
ส่องไกลๆ
รอ
เออ
เออ
แล้วกลับ
อย่า
เออ
ที่เดิม
กระโดด
เอ
บ
เอ
อ
าย้
ย
ไปอีกท่านแบงค์
อย่
กลับที่เดิมค
ไปอีก
า
รับผม
เฮ้ย
เอาให้ได้สิบเอ็ดเลยท่านผมจะได้ชนะ
ตบเอ้ย
เออ
เออ
ไปเลยค่ะไปเลยโอเค
อย่าแรงอย่า
เออ
อย่าแรง
แรง
กลับ
มากดิอย่าแรงมาก
เออ แบงค์ไปอีกท่านไปอีกไปอีกเออ
ชีวิต
เบาๆครับเบาๆท่านแบงค์เบาๆ
ท่านแบงค์ชอบอ่ะชอบอะไรแบบนี้
เบาๆแล้วเบาๆแล้วเบาๆแล้ว
อย่าแรงครับ
แล้วนี่จะไปยังไงวะเนี่ย
ท่านแบงค์ไปเลยท่านไปเลย
มีวิธีหนึ่งนะคุณแบงค์ก็เบาๆอย่างนั้นแหละ
เอางี้แล้วกัน
เออ
เออจะได้ปล่อยไปมันจะ
ดันไปดันตัวไปดัน
เออ
ผัดใช่อย่างนั้น
ตัวไปเร็ว
เอ
เลย
เอ
โอ
อ้
ยชีวิต
อ
อย่าแรง
อย่าโขกนะท่าน
ทำไมมันนู
นะครับอย่าแรงนะครับเดี๋ยว
โขก โขกแล้วไป
เอ๊
มันชิ่ง
เลยแหละ
เออ
มันยากนี่แหละพัดเนี่ย
แหลมแหลมเนาะคนเรา
หลุมไม่ดูด
ความยากความยากอยู่ที่มัน
แปะเลยทีนี้
ความยากอยู่ที่มันไม่มีตัวดูด
แข่งกันท่านครูใช่ไหม
เย้
โหใกล้มากไม่ไหวแล้ว
เชียร์ท่านแบงค์เชียร์
เอาจริงทุกคนนี่ก็ลำบากกันหลายคนเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้
อะไรวะเนี่ย
โอ้ด่านนี้
ต้องไปตาม
อันนี้
ยอด
ทาง
ถ้าเข้า
เริ่มต้นไง
มั้งเนี่ย
ถ้าเข้าตรงกลางได้คือ
ถ้าเข้าตรงกลางเออจะได้โฮอินวันแน่เลย
อ๋อใช่
ปัญหาคือ
แล้วถ้าเข้าไม่ได้ได้เป็นอีกวะเนี่ย
จะเข้ายังไง
ก็คงจะไปทางอื่นกัน
ให้มันไหลไป
แล้วแต่ดวงแล้วล่ะยิง
ใช่
ให้ลอยลงสู่ทะเลด้วยรัก
ดูว่าใครจะย้อยได้แม่นสุด เอา
เอาวะ
เออ
เอ
เอ
นี่
้
เฮ้ย
คือจะ
ยเบาไป
เฮ้ย
คืนย้อนม
ย
เกือบ
า
ถ้าโมแต่เลงเอาโฮอินวันมันก็จะเสียเวลาเนี่ย
ป
Oh my god
ผมก็ไปเรื่อยๆแล้วกัน
ึ๊บ
เอาวะ
ท่านไป
เอ
ไปไปไป
เรื่อยๆ
นั่นไงว่าแล้วพอ
ไป
ว
เลิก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 
เรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ
พอพอเลิกเลิก
ทุกคนไปกันหมดแล้วเวรกรรม
โอ
ไปเรื่อยๆ
เอ้ย
้
โอ้โห
โอ้ยใครวะ
ย
เกือบเกือบเกือบ
ครูนี้มามาเหนือเรานี้มาเหนือ
อ้าวเออดี
เฮ้ยเฮ้ยลงลงเว้ยลงเว้ยลงเว้ยโอ้โห
จะอยู่ตรงนี้อีกนานไหมเนี่ยคนเรา
เบอร์ดี้
รู้เลยไหมเอางี้ดีกว่า
ปึ๊บ
ไหลไป
ปึ๊บ
แปะแปะ
อย่างนั้นแหละโอ้ย
แป๊บ
อืม
เออเออยังไงยังไงเออ
เอ
โอ้
เข้าเถอะ
เออ
้
ย
เออ
ยแล้วมันมาอยู่อะไรตรงนี้วะ
เย้ เบอร์ดี
เข้าเถอะ
เนี่ย
เออโซล่าท่านแบ็ค
เอ อพาก็ยัง
ชีวิต
โอ้โห
ดี
หยุดติดอยู่ได้ตี
ไหลไปไหนวะไหลไปไหนวะ
ท่านแบงค์ว่าไงท่าน
ต่อ ยังจะไหล
คุณแบงค์
ท่านแบงค์อยู่ไหนเนี่ย
อยู่
ฮันแบน
อยู่นี่
พยายามกับเมื่อ
ท่านแบงค์เอาไง
โอ้
กี้นี้เยอะ
โอ้โห
แปะเออ
ไปหน่อย
ไปแล้วท่านแบงค์ไปแล้ว
นั่นแหละมา
โอเค
เออ
โฮนอิน
เกดว่าอยู่ตรงนี้น่าจะลงแล้วล่ะ
จริงท่านคนจริง
หลุมตอนนี้ดูดอยู่
ใช่ ควร
ดู
ดูดอยู่
จะลงไหล
ดู
อืมใช่
หลุมตอนนี้
ไปเลยไหล
ไหล
ดูดอยู่
มาไหลมาเลย
เออเห็นหมวกผมไหม
ดูดูดู
ไหลมา
เห็นหมวกผมไหมท่านแบงค์เห็นหมวกผมไหม
ดู
เอ
เออโอเค double
อ
หมวกผมอยู่ในนั้นด้วยเห็นป่ะ
bogey ยังจะตีแค่ห้าได้ ตายท่านครูแล้วบ้างเนี่ยดูท่านั่น
เห็นจะเห็นคุณครูนี่ได้สองด้วยอ่ะ
หมวกคุณครูนี่
ว่าแล้ว
ปาฏิหาริย์
ใช
เด่นสง่ามาเล่ย
เฮ้ย
สุดยอด
แต่คนเทพ
อย่างน้อยก็
เออ
กันเกิน
ยังรอด
ด่านต่อไปโอ้
ด่านต่อไปโอ้โ
โอ้อะไรวะ
โห
เนี่ย
Oh my
สองทางอีก
ห
gosh Oh my
เรือบิน
มีสอง
ทำไมมัน
ซ้าย
god
หลุม
ต้องยากเลย
ขวา
ด้วย
ไม่เข้าใจชีวิต
ตอนจับจังหวะอย่าถ้าตีแรงเกินผมว่ามันน่าจะ
นี่ไงไปแล้วอู้ย
มันใช่เลยนะจังหวะเมื่อกี้
ร่วง
เอ่อ
อื
เอ่อ
มอ่ะ โอ้ผ่านมาได้แล้วเอออย่าอย่าเด้งออกอย่าเด้งออกโอ
ใจเย็นกัน เราไม่รีบร้อน ไปอย่าสิ
เอ้
ยเสียว
ไหลก็ไป
อ
บ้าเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอเค
เอ็นตูดบ้า
เฮ้ยอุ้ยเกือบ
ไป
ทันเกม
เด้ง
แล้วไปแล้วไปแล้วไป
ไปทางโน้นเกือบลงเลยเนี่ย
ให้ตายสิไม่มีแต่เรา
แล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย
แล้วจะไปยังไง
โหดมากมาปั๊บ
ไม่มีแต่เราที่ตายตรงนี้
ล่ะเนี่ย
โอเค
เอ้ยอะไรไปไกลลงมา
แล้วก็ค่อยๆลงไปขอทีเดียว
เออผ่าน
โถ
เถอะเกียดเยอะ
โอ้ดีเลย
ค่อยๆตีดีกว่า
โอ้ย
ค่อยๆตี
อย่างนี้
เอ้
เราไม่รีบได้
ยพี่เกตลงแล้ว
เค
โอเคเล็งเป้า
ลงไปสิ
ว่าไงคุณดิวว่าไงคุณดิว
คือ อ่ามา
เล็งเป้าก่อน
เอ
แล้ว
ชีวิตเนาะ
อ
หาก็ได้อะ
ลงไป
นี่ไง
ลงไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ ย
เออเออ
เอ้
นึกว่าไม่ลง
ยเอ้ยเอ้ย
หา
อีเวน
เออ
ก็พอ
เอ้ย
โอเค
เอ
อ้าวยังจะลงไปดี
เอากัน
อ
ดีดี
เบอร์ดี้ก็ยังดี
โคตรโหด
แข่งดีอ่ะคนเขา
สายอินดี้เลย
ลงเอ้ย
สีนั้นน่ะ
สีรัวๆมีโซล่าคนเดียวสาม
ท่านครูขึ้นไปทำไมลงมานี่
เออ
ไม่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 ผมผมอยู่ที่ที่ผมละ
แท็กซี่เวทางแท็กซี่อ่ะ
อื
โอ้โ
ม
ไกล
โอ้
ห
ยังวะ
ย
บินกันอีกรอบใช่ไหมเนี่ยดู
โอ้ตรงกลางนี่น่ากลัวมากเลยเนี่ย
คือเดี๋ยวเดี๋ยวคืออันนี้อย่าพยายามอย่าตีแรงดีกว่าไม่งั้นบินล้น
ท่า ใช่ดูแล้วงั้นก็ไปงี้
เอ่อ ทางแท็กซี่อ่ะ
ไหลไปตามนี้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วท่านไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไหลกลับไปมันไม่ยอมไหลไปต่อโอเคงั้นก็ค่อยๆลงไปอย่างนี้
นี่ไงผมโขก
เออ
ปื๊ด
โขกโขก
ลงไปนั่นแหละ
โขกไปโขกไป
ป
เงียบตอน
ื๊บ
เออ
นี้เงียบแล้ว
ชิดขอบชิดขอบนะลูก
ลอยลอ
ไปแล้ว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 
เออชิดขอบ
ยไปถึงนะอย่า
เออ
แบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตกกลางทาง
นี้นะลูก
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะเออนั่นแหละ
ชิบหายแล้ว
ได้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 
นี่ไป
ลอยไปอีกลอยไปอีกลอยไปอีกเอ
ไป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 เอาเฮ้ยโขกโขก
อีก อีกอีกเอ
อมันจะเบาเปล่าเนี่ย
ดีครับ
อไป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 อีกไปอีกไปอีกไปอีกเออ
เฮ้ยลงมาแล้วเอ้ยเอ้ ย
เฮ้ยโอ้โห
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้
เอาบาท
ท่านแบงค์เข้าไปแล
โห
รอส
โอ้โห
้ว
โอ้โหโอ้โห
ไม่รีบ
Oh my
ลอย
ร้อนเลย
ท่าน
god
ลอยลอย
เกตไปไหนเห็นนะ
ค่อยไปค่อยไปอย่างนั้นเลยดีมาก
ลอยลอยลอยโอ้โห โอ้โห
อ้าวท่านนิวคุงก็เกิน
คุณนิวไปไหนครับคุณนิวไปไหน
เอ้ยกลับบ้านใหม่
บอกแล้ววันนี้มันต้องมีวัน
นี่
บ้าน
ของเรา
ไง
เก่า
บ้าง
double bogey
ลาก่อนท่านครูผมไปแล้ว
slow motion ก็ได้
เดี๋ยวเกตทำอะไรเนี่ย
ไหลลง
ลอยลอยพี่เกสลอยแบบ
ลง เอ
slow life
อ
อยู่อยู่ดีวะ
พี่เกสลอยแบบ slow life
โอ้คุณแบงค์สองเลยเหรอ
ชีวิตพี่เกส slow life มาก
ใช่ครับผมเอาบาทพลอตลงเลยโหดมาก
ไม่งั้นจะตีแรงไอ้ต้นใบพัดไม่งั้นร่วง
ไอ้
ไม่แน่เราจะตามพวกท่านบนทันก็ได้
โอ้ท่านแบงค์ทำไมผมจะแพ้ท่าน
ทันนะแพ้ผมอยู่แล้วทำตัวให้ชิน
ท่านลงมาก่อนท่านลงมาคุยกับผมก่อนท่าน
เออ
เออ
ไม่ไม่อยู่แล้ว
ลงลงลง
ไป
โอ้
แล้วไหล
ไปเออ
โหท่านเกณฑ์ตั้งแต่เก้าเลย
โอ้เก้า
โหดมาก
เก้า
ขึ้น
แรง
เลย
มาแล้วจ้า
แล้ว ตัวร้ายนำไกลมากเลย
มา
ใช่ค่ะ
พอดวงดีตอนรอบสอง
ทุกรอบเลย
โฮอินวันนะนะ
อ๋ออย่างนี้เองโอเคไป
อัพฮิวโอ้โห
โอ้โห
โอเคหัวอะไรวะเนี่ย
โอ้
ต้องขึ้นอ่ะอันนี้ทั้งขึ้น
โอ้โห
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ต้องเจอ
คือ
อืมต้อง
คือถ้าถ้าถามว่าทำไมผมเล่นมินิกอล์ฟเก่งเพราะว่าเพวันนี่ผมเล่นมินิกอล์ฟเยอะ
การจี เอ่อ
อ่า
อ่าฮะ
ตอนแรกก็คง
ไปไป
โอเค
จะเหนื่อยๆมั้งเอาไว้พอมีที่อยู่ตรงนี้ก่อน
ไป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 
อ่าให้ทุกคนนำก่อน
เออ
เอกลักโอ้โหตีแรง
จากนั้น
โอเค
ก็จะไปหลบอยู่ตรงโน้นใช่ไหม
แวบ
ใช่ค่ะ
เออโอเค
มันก็ไม่จำเป็นจะ
แวบ
น่า
ต้องแรงมาก
น่าจะโดนใครนำแล้วอะไรอย่างงี้อือตี
ชึบชึบ
ไปเลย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 
ชึบโอเค
บ้า
ปัญหาคือตรงนี้ทีนะ
นี่ไง
ไม่น่าเบาเลยกู
เอ อเออเออเออ
ชึบ
รู้สึกแรงเลย
ได้อยู่โอ้โหใครโขกใครโขก
เออ
อย่าแรงไป
ใครโขก
นี่
อย่าแรง
ใครโขก
อ่ะครูชนใส่หน้า
ไปเดี๋ยวร่วง
นี่ไงเออลง
สวัสดีครับ
โอเคนั้นก็ค่อยๆลงไปเปาะ
ลง ลงลงลงเอ
โอเ
ไหลลงไปไหลลงไปมันโหย
อ
คมาถึงนี่แล
เอออย่างนั้นแหละ
ลอยไหลลงไปกับ
้
โอเค
เวนกับเว้ย
ว
ท่านแบงค์ทำไมไปจอดหน้าหลุมเลยท่าน
และแค่ให้หลุมมันดูด
เล็งเป้า
ก็นั่นนะสิลงไป
ขอเบอร์ดี้บ้างเถอะ
ก่อนแล้วค่อย
เออ
เออ
เบอร์ดี้
ตก
ไอ้แบงค์
บ้างเถอะด่าน
หน้าเลย
จะเข้า
นี
โอ้ my
พา
้
god
เอาพี่เกสลงอีกแล้ว
ท่านเกตไป
ยิ
โอ้โห
ไหนเนี่ย
ง
พาวะ
ตัวเอ้ย
ทำไมท่านเกตขึ้นไม่
โอ้
ลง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 
ได้
คุณดิวโอ้โหคุณดิ
ไม่ได้อะขึ้น
ท่านเกตเบาไป
วลงแล้วโซล่าลงด้วยเหร้อ
ไม่ได
ดีใจด้วยโอเค
ท่านเกตต้องอัดแรงๆ
พี่เกสขึ้นไปพี่เกสสู้สู้พี่เกสสู้ตายเอ
โอเคแล้วกลับไป
มันกลับที่เดิม
อลงไปอีกพี่เกส
ที่เดิม ว้าว
ลงไปอีกพี่เกสแลดูชอบวิ่ง
เจอกับดักวนลูปหมดเลยนะ
เกณฑ์ครับอย่าตีแรงเอา
เกต
กลาง
ชิงซ้ายหน่อยก็ได้ชิงซ้ายหน่อยก็ได้
เออถ้าไปชิงซ้ายอาจจะกระเด้งไปทางนู้นก็ได้
เดี๋ยวดูต่อไป
ในกระเป๋าไป
ๆนี่ก็เอาไป
กำแล้ว
เออ
แถมจับพาที่แล้ว
นั่นแหละ
เออเออโอเค แชมป์จัด part ที่แล้วพอมาด่าน
<laughs> ฮาร์ด
ถึง
นี้แบบ
ฮาร์ดเนี่ย
กับแย่เหมือนกันโอ้นี่ไงได้อยู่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 
อยู่เกตฮาร์ดมากันเนี่ยโดน
ไหลแล้วไหลแล้วโอเ
โอเค
เออสิบสองเลย
ค
สองโอ้โห
เย้
ฆ่ากันหมดเลยไหมรอบนี้
ลาก่อยท่านเกณฑ์อยู่สุดท้ายเลยอ่ะ
สุดท้ายเลย
คุณแบงค์แล้วยินดีด้วย
โอ้เดี๋ยวแค่อันเดียวนี่สุดท้ายเลยเหรอ
<laughs> ใช
สิบสองเลย
่
อ๋อคือโดนนำไปสองคะแนน
ท่านครูดันทำได้ดี
แอโรไบติกโอ้โห
อันนี้
ผมผม
โอ้โห
นี่
อันนี้นี่ด่านอะไรเนี่ยมันต้องทำยังไงอ่ะ
ทางโค้ง
อันนี้ต้อง
ก็ผ่าน
อืม
จับกันไหวตรงข้างหน้า
ไปได้
ต้องกระโดดผ่านไปใช่ไหมต้อง
นี่
แต่แรงแค่ไหนดีวะ
แรงไหมเนี่ย
ถ้าชนนี่คือ
ว้าบ
ชนไปแล้วหนึ่งศพ
นั่น ไงชนก็เป็นอย่างนั้นน่ะ
เยอะเอ้ยไม่ถึงว่าแล้ว โอเคเวรกรรม
โอ้ไม่ถึง
นี่ไงลอยลงบ่อไป
เอ้ย
อ๋อสุดแรงใช่ไหม
แล้ว
เอ้ยวัดดิชิต
มามา
ผ่านแล้ว
เออนั่นแหละ
ไหลไป อย่างนั้นแหละ
มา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 
ให้มัน
มาทุกคนก็มา
มามามา
ไหล
กันหมดแล้ว
ตีสุดแรง
โอเคโอเคโอเค
เออ
โอ้
แล้วอย่างนี้
เอ
my god โอ้ my god
อไปแล้ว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 
ขอทางไหนดีวะ นี่กัน อย่างนั้นแหละเออดีแล้ว
ใช่ทางนั้นดีครับผม
โอ้
ไปด้วย
แน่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 
ยแบบน่าจะ
ไม่
โค้งโค้ง
ได้
น่าถึง
โค้งโค้ง
น่าจะได้บวกหนึ่งแล้วล่ะอย่างนี้
โอ้ my
ใส่โค้ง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 
ทีนี้เราจะขึ้นไป
gosh
ใส่โค้ง
แล้วก็ต้อง
เอ
มันมันมันไหลมันปีไม่ได้ไหลอยู่มันไหลอยู่ลงมา
อ
โอ้ my
นาท่าน
คุณ
god โอ้
นี่ไง
ยังไหลไม่ถึง
แบงค์ดี
นี่ไง
โอ้ยตายแล้ว
แบงค์แค่ไหนดีวะ
ไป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 
ตายแล
เอายัง
ไปไป
แค่นี้นะ
้ว
ลงมา
ไอ้
ดู
รวม
บ้า
ตรงซอกนั่นแหละโอ้โห
ย้อนกลับอื
นี่ไง
หยุดกึกตรงนั้นแหละ
อ
เออย้อนไกลมากย้อนไกล
เหี้ยแรงมาก
โอ้โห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 
มาก
จากนั้นก็
ไกล
โอ้โหโอ้
ปิดปิดปิดเด้งนานแหละ
ไปไหนเนี่ย
เฮ้ย
เอ้
ยังได้ตั้งหก
เอ้ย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 
ย
เกลียด
ลงโอ้
โอ้ยมา
ท่านครูลดไปอีกรอบ
หยุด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 
หยุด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 
ดูคนสุดท้ายเดี๋ยวเอาเอายังไงยังไง
ท่านนิวครูเอาแล้วทั้งสองคนทำอะไรกัน
เอาไงเอาไงเอาไงคุณดิวคุณดิวคุณดิว
กระแทกลงแล้วดิ
โอ้
โอ้
จะลงแล้วเออเรียบร้อย
โอ้ โอ้โอ้
เอ้
เลย
โอ้
ย
โอ้
บวกหนึ่งเลยบาย
โอ้โอ้ตัวละติดชีนี้ไปกับเรา
นิ่งแล้วอีกรอบ
ตัวละติดชีนี้ไปกับเราโอ้โหตัว
อย่าอย่าคิดว่าจะลงง่าย
รู้ตาคาย
ละ สัตว์เอ
ๆเรียบร้อย
โอเค
อ โอ้โหแต่ละคนเราอิน
เอ้ย
โดนหนัก
ดี้มาก
บวกหนึ่งเบย
จริง
เย้ไม่โหลแล
โชคดีผมไม่ไม่ตาย
้ว
เนี่ย
อืม
ท่านเกสท่านครูกลับมาได้
บวกไปสี่
เอาละไปลุยกัน
ด่านเก้า
มา
ต่อ
ด่านเก้านี่ก็กระโดด
ตรง
มีที่กั้น
ทุก
มันมีที่
ตี
สามสี่อัน
กั้นกันวะคืออะไร
คือเราต้องคืออันนี้เราต้องตีไปข้าง
ไม่กั้นอะไรตรงนั้นน่ะ
ฮะ
หน้าก่อนแล้วค่อยตีย้อนกลับครับ
อ๋อจะเด้งกลับมาโอ้โหก็ว่าอยู่ว่าทำไม
โอ้
ปึ
มันกั้นอย่างนั้น
๊บ
นี่ไง
อ๋อแล้วก็ก็ต้องเด้งขึ้นออก
แล้วก็ต้องเด้นย้อนกลับไป
เล่นกลับไปด้วยความรุนแรง
ใช่ใช่
อ๋อเด้งกลับไปได้นะ
จับจังหวะไอ้ต้นจับจังหวะไอ้ต้นนั้นน่ะถ้าไม่อยากให้มันไปไกลเกิน
แต่
นั่นแหละ
เออ
เบาเกินก็
ไอ้
ใช่ต้องให้มัน
ตายนะ
เลื่อนๆนั่นแหละ
ชนรอบนี้คือเราต้องให้ชนที่กั้น
อ่า
คุณครูลองของก่อน
คืออ่า
อ้าวพลาดแล้วท่าน
อันนี้ต้องตีสุดแรง มันจะได้กระเด้ง
เอาวะอ่ะ
ต้องตีสุดแรงจัดไป
เอาไปเลยสุดแรงให้ดู
ฮึ บ
เด้งเข้าไปนั่นแหละเด้งตรงนี้
ฮึ บเอ
ตีสุดแรง
โอเคสุดแรงก็ได้
ก๊อกมาแล้วแล้วไป
แล้ว ไปแล้วไปแล้วไป
โอเค
ไหลลงมาได้ไหม
แล้วไปแล้ว
เด้งกลับไปอย่างนั้นแหละ
อก็ยังดีนะติดอยู่ตรงนี้เนี่ย
เวรกรรมเอ้ยผมไม่ไหล ยังดียัง
ไหลไปไหล
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดียังดี
ไปอย่างนั้นแหละเออดีมาก
เดี๋ยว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 
ไหลไปแล้ววิ
โอ๊ย
ไปได้ม
โอเค
นี่ไง
อน
ตีสุดแรงเออ
save point
โอเค
ไปเลยไปเลยไปเลย
เบาๆครับผมเย้เบอร์ดี้ที
สามทีก็สามที
เออ
เอว
เออเออ
จริง
พอดีหลุม
เออ เออ
เฮ้ยว่า
เอ
เออ
โอ้ยนะ
อ
ทำไมถึงกันแล้ววะ
นี่ไงนี่ไงโอ้
ชีวิตเออ
very hard มันเป็นอย่างนี้
จะ
ย
แหละครับ
โบกี้โอ้เซ็ง
นี่แหละ
ตีเต็มแรงเลยครับเออ
ที่ต้องที่ที่ต้องการด่านนี้ไง
เกสสู้สู้พี่เกสสู้ตายพี่เก
เออ
อ่าท่านเกตไม่
สไปไกล
เอาไป
กั้นเลย
กว่าคนอื่นเลยสู้
สุดหมด
ไปสุดทาง
โอเค
อันนี้อันนี้ต้องจับจังหวะหินวะนี่
อันนี้จะยากเลย
พี่เกสสู้พี่เกสไปเลย
ไม่ยากนะแบบไปพร้อมกันเนี่ย
เดินได้พี่เบิร์
ว่างๆเนี่ย
ไป
นพี่เกส
นั่นแหละไปเลยท่าน
โอ้ยตรงไปแล้ว
โหนี่ท่าน
เอ
ตรงไปแล้วตรงไปแล้ว
ลงนี่ท่านเกตที่สุดยอดเลย
อ
เออ
โอ้
โอ้โหแม่น
ชิป
เรียบร้อย
เวอร์
โหดเกิน
โอ้ ย สุดยอด สายอินดี้
อันดีด้วยนะ
ใช่สองร้อยบาทเลยเห็นไหมผ่าน
อืม
สองร้อยบาทเดียวนะ
ได้สุดยอดเลย
สองร้อยบาทคืออะไร
หมดครึ่งแรกครับผมต่อไปครึ่งหลังแล้ว
อันนี้เนี่ยจุดประสงค์ที่เรามา
อ๋อ
ดี
อืม
อื
คือเรามาเอาเงินกันใช่ไหม
ม
ใช่ใช่
ใช
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
่
อันนี้นี่
ผมไปพัด
ไม่บอกดีกว่าเพราะว่าไม่รู้วิธี
นี่ไง
ไปเลยโอเคผ่าน
ไป
นี่ไง
อย่างนี้หน่อย
กันทุกคน
เออ
ก็พอเฮ้ย
โอ้โดนที่
เออ
เฮ้ย
กั้นโดน
เออ
ขอบคุณป้าย
ที่กั้น
เอ
เออ
ขอบคุณคุณป้ายกับขอบคุณคุณป้ายมาก
โดนที่กั้นน่าจะดีกว่านะ
อ
นะครับผมที่อุตส่าห์
ดูแล้ว
เออ
โอ้ my god hole in
เออ
ไป
one
เฮ้ยวันเนี่ยเฮ้ย
ไปไหนวะอ้าว
โอ้ท่านเกตได้โหยฟันไปแล้ว
ท่านเกตไปไหนอ่ะ โฮอินวันเหรอโอ้
อีเกิล โอ้โห
ค่ะ
กำ
อีเกิลก็ได้วะไม่เป็นไร
โอ้ my
ท่านแบงค์
งั้น
god
ท่านแบงค์ว่าไงท่านท่านแบงค์ท่านแบงค์ไปเลย
ต่อไปก็ ผมก็พุ่งเข้าไปครับรออะไรผมก็พุ่งเอามันติดใครวะเมื่อกี้
โอ้โห ท่านแบงค์มามามาท่านได้อีเกิลไหม
เนี่ยติดคุณครูโอเคเฮ้ยติดโซล่า
ท่านครูลงไปแล้ววะเนี่ยโอ้โห
เงา
ใช่ผมลงไปแล้วไงท่าน
อะไรฟะเอ้า
เงา
เออท่านแบงค์ไปอีกท่านลงไป
วนหลุม
ชีวิตและจิตใจ
ข้างลงไปข้างท่านลงไปข้าง
เออ
เฮ้ย
นี่ทำให้มันยากได้
เออ สุดยอดสุดยอดท่าน
อืม
คุณครูเริ่มตีตื้นแล้วนะ
เย้ได้เก้าร้อยเลยทุกคน
เกลียด เก้าร้อยเลยโห
โอ้โหคันนี้นี่แบบว่าคะแนนตีตื้นกันทุกคนเลย
ใช่
ตีตื้นกันมาอะไรอย่างงี้ไม่ได้แล้ว
ใช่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 
ออฟ
ไม่มีการโดดไป
นี่ take off
อืม
อ๋อ
อ๋อโอเค
โอ
ยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวนะลงไปไหนวะ
อันนี้พยายามรู้สึกต้องตี
้
ไปแล้ว
เท่าไหร่เอากูลองของนั่น
เออ
เลยโอเคมีคนเลย
อย่าสุดแรงอย่าสุดแรงเดี๋ยวเป็นแบบหมอนั่น
โอเคมีคนเลยเราจะไม่เสี่ยง
เออ
เออมีคนเลย
ลงมาด้านล่างเวรกรรม
เสียวๆเนี่ย
เออ
เออ
ยังพอได้อยู่ท่านยังพอได้อยู่
ไม่อย่าอย่าอย่าหยุดหยุดหยุด
ได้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 อยู่ได้อยู่
เออ
ปั๊บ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 ยากลับค่อยไอเวนเอ้ย
เออเดี๋ยวไอ้บ้าเฮ้ยไม่น่า ทำพิเศษเลย
นี่ไง
ชีวิต
ปกติก็ได้วะ
เงี้ยวบึ๊บ
ท่านครูนี่ก็บ้าพลังเหลือเกิน
ผมผมแลมโบ้ไงพระเอกแลมโบ้
ทุเรศที่สุด ไม่น่าเล่นพิเศษแปลกๆเลย
เออ มา
ผมพระเอกแลมโบ้ดี
รอบนี้เอาให้ลง
นี่เอาไม่ลงอีกแล้วเหรออะไรอ่ะ
หยุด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 ก่อน
เออ
ไป ลง
เฮ
เอ้ยเอ้
เวน
ตรงตรงไหน
ฟัก
ยเอ้ยโอ้โห
เออ
โดล่าลงแล้ว
เกลียดมากอี
ป่า
คุณถือว่าไงคุณถือว่าไงโอ้โหโอ้โหโอ้โหท่านแบงค์ลอยไป
ไกลๆไม่ค่อยอยากจะลงเลยเฮ้ยไปไหนโอ้
ใครตกลอย
ดีมาก
มันเด้งออกไปได้ยังไง
เอาผมไป
ท่านคะแนนจะได้
โอ้
ใครอ่ะ
เท่าผม
คุณแบงค์
ชีวิต
ดี
เฮ้
มันเด้งออกไปได้ยังไง
โอ
ย
พังแล้วพัง้แล้ว
ยท่านแบงค์เท่าผมท่านสุดยอดเลย
โอ้โ
พังแล้วตอนนี้ชีวิต
เยี่ยม
ห
พังแล้ว
ทีนี้ท่านกับผมก็ได้เวลา
ท่านเจ๊จะตามทันแล้วอย่า
เอาตัวไม่ทัน
ศึก
อย่าแซง
ว่ะ
ไม
ผม
ตัวร้ายโหดร้ายมาก่
ไม่ท่านแบนยังนำคุณครูอยู่ประมาณ ห้าแต้ม
แค่นิดเดียว
ห้าแต้มเองเหรอชี
หาแต้มมาท่านมาเดี๋ยวผมจะเอาให้ได้เลยมา
คือ ถ้าถ้า ถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าไม่บวกห้าก็ไม่เป็นไร
อะไรไม่ต้องเลยท่าน
ดีผม
โอ้คุณครูนี่รีบ
อ๋
เอาให้ดู
ตลอดนะ
อใช่ใช่ใช่ถูกต้อง ผมก็ตามครับรออะไร
เงียบ
เออ
หยิบ
มันก็จะพาเราไปโอเ
เออไป
แล้วก็รอ
ค
รอเท่านั้นอย่า
อื มมีแล้วท่านมาติดอะไรกับผมเนี่ย
เงีย
น่าจะอยู่ด้วยกันหมด
นี่
ผมนี่แหละ
เลย
เออ
ไม่สนิทจะติดว้าว
โอเคเบอร์ดี้
แห่สวัสดีคุณแบงค์
เอ
ใช่ผมต้องการ
เออ
อ
ดีๆแล้ว
เล็งก่อน
ลงไป นั่นวะโอ้
ดี ได้ท่านแบงค์ทำไมไม่ลงอ่ะท่าน
เกลียดมากเลยตรงใกล้ๆไม่ลงเนี่ย
แห่พอ
ไม่เคย
ลง
ก็พอ
ลงสูงไป
ไม่เคย
เออ
เงี้ยวบึ๊บเออ
ท่านแบงค์โอ้โหโอ้โห
อะไรท่านครูท่านเท่าผมอย่าคิดว่าจะแซง
ท่านกับผมยังเจออีกเยอะ
อืมท่านเกตไปแล้ว
เอ้ย
ท่าน
เสมอ
ท่านเกตกับท่านแบงค์นี่คะแนนเท่ากันแล้วเนี่ย
รอบโลกโอ้โห
ได้
อันนี้
โอ้ my
โหนี่มันอะไรเนี่ย
ตีสุดเลยครับ
gosh
สุด
ต้อง
อันนี้
แรงเถอะ
ยัดเต็มแม็กแน่เลย
ตีสุดเลย
อย่าคิดอะไร
โอเค
เออ
ไม่ต้องคิดอะไรมาก
นี่ไง เออ
ตรงกลางยัด
เออ
เออ
โอ
เต็มแม็กม
เออ
เค
วน
งุย
ทีนี้ก็
เอ้ย
ไปไปบ้าง
ดูไอ้กำแพงนั่นก็พอ
มาตรงนี้กันหมดเลย
แห่สวัสดีครับ
นี่ไง นี่ไง
ไปหมดเลยโอเคไปด้วยเอ้ยเลย
เออเออ
เย้
วง
โอ้โห
โอ้ท่านเกณฑ์เข้าไปแล้ว
โอ้โห
เออ
เบอร์ดี้
เริ่มไหลไป
จะเลยไปได้ยังไงวะ
อย่างนี้แหละตรงนั้นแหละเอ้ย
เอ้ย
เบอร์
โอ้
เซ็ง
ดี้
แต่ละคนเออ
จริงเล
เบาๆครับ
ลงกันเละ
ยโอ้
โอ้ย
เบาๆ
เบาๆท่านแบงค์ใจเย็น
ย
คุณแม่ลงหนักมาก
ไปให้ได้ท่านไปให้ได้เออ้
เย
แล้วเอาแล้ว
มันยากดนตรีเบาๆใช่ไหมครับ
อ่า
ใช่ค่ะ
คือมันกะระยะความเบาไม่เป็น
ไม่เป็นไรนะท่านแบงค์นะโอนะโอนะท่านแบงค์
นี่แหละแล้วเดี๋ยว
โอนะ
หลุมสิบสี่โอ้โห
เราไป easy แล้วเราจะง่ายไปเลย
อันนี้ตีตีน้อยๆยังไงยังไม่รู้เลย
ทุกอย่าง
โอ้โห
ด่านนี้ ตีชิ่งยังไงให้มันไปน้อยๆ
อ๋อ โอเค
ตียังไงให้มันไปน้อย
อ๋อนี่รู้เหรอครับผมยังไม่รู้เลย
ใช่ผมผมเริ่มจะรู้แล้ว
อ๋อ
ไหลลงไป
ไม่ได้วะ
ไหลอีเวนโอเคไหลแล้วไหลแล้วโอเคไปมอน
ถ้าเกิดเราตีแรงๆให้มันผ่านไปได้ปะ
แงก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 
โอเคจาก
คิดแผนชั่วร้าย
ๆแล้วตีตีตีให้มันผ่านไปชิงตกไป
นั้นก็ ปั๊บ ปั๊บเออพอไม่เล็งมากนี่แม่นจังพอเล็งนี่ไม่เคยลง
โอเค
แงก
อย่างน้อยก็ยังพอไป
นายจิตลงไปเออเออ
ใจเย็นก็ได้วะ
เออ
เฮ้ย
งาน
ดู
ทำไมใจ
งานนี้
ดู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 
ไม่มาถอยถอยทำไมถอยทำไม
ไหลไปสู่ทางที่
โอเคก็ตีเท่ากัน
ถอยทำไมถอยทำไม
สมควร
ดูดูดู
งาน
ดู
ถอยทำไม
นี้ต้นบวกเยอะแล้วล่ะ
ใจเย็น
ดูดู
ใจเย็น
นี่ไง
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเอ๊ะถอยอีกแล้วถอยอีกแล้ว
เราไม่รีบร้อนก็ได
โ
ถอยอีกแล้ว
้
วยถ้าแรงกว่านี้นิวลงเลยเนี่ย
ตำสไตล์
งานนี้
เฮ้ย
นี่ไงนี่ไง
บวก
ลงไปบวกสองไป
บวกไปสองแล้ว
อืมบวกสองแล้วหนึ่งคนต่อไปใคร
อ่าบวกสามแล้วล่ะ
มาแล้วมาแล้วคุณครู
ท่านครูตก
เอาไม่ทัน
คุณครู
สี่แล้วแหละ
มา
เหรอ
คุณครูคุณครู
เดี๋ยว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 
คุณคร
เอู
นี่ว่าชนกันไม่
โอ้
อ
เข้า
ผมไปฟิวชั่นกันนะผม
โหคุณครูบวก
โอ้โห
คูโซละ
เก้า
บวกเก้า
บวก
เก้ากันเลยทีเดียว
เลยเหรอ
สาม
นี
เก้า
ไม่รู้อ่ะ
่
ท่านโคเขาไปไกลแล้ว
เอาละ
สี่แต้ม
ใช่ค่ะ
ตัวไล่สี่แต้ม
อืม ทางนู้นเขาชิงกันไปเราก็ชิง
เฮ้ย มา
หลุมสิบห้าตี
ยาบูไว้พอ
ท่านมาท่านมา
ยังไง
โกอีสเหรอ
ท่านกับผม
โอ้โหโกอีส
Go is
ไปทางตะวันออกแน่ใจ
ถ้าสมมติถ้าสมมติเราตีตรงกลางมัน
จ้
น
เด้งจะ
า
ั่น
ได้ไหม
นั่นก็แรงไปต้องเบาๆอย่างนี้เยี่ยมมาก
เราเอาเราอย่างนี้ดูไม่ได้เฮ้ยไม่น่าลองของเลย
เอาจริงจากอีสหรือเซามันก็ไม่ต่างกันมั้งเนี่ยดูท่า
ไม่ได้จริงเหรอตรงตรงกลางอ่ะ
แวบโอ้
อืม
วิถีสโลไล
เฮ้ยแล้วดูมันกั้นไอ้โอ้
ท์
พังพังพัง
อ๋อไม่ได้ก็ไม่ได้กลัวได้กลัวเหมือนกัน
โอเคลง ไป
Oh my god
นี่ไง ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอ
เอ้ยไหลกลับมาไหลกลับ้มาไอ้เวน
ย
เอ้ยอย่างนั้นแหละ
เอ้ย
เฮ้ยใกล้แล้วเว้ย
ต้องไปเจ้าชนหินเฉย
โอ้
ใกล้แล้วเว้ยใกล้แล้ว
โอเค
ยไกล
เว้ยความหวัง
นี่ต้อง
ไป
หินชั่ว
save
ความหวังเอ
ร้าย
ผ่าน
หินชั่วร้าย
อลงข่าวค้าง
ดื
เอ๊บ
บดืบ
save ผ่า
อย่าไปทางนั้นดิบ้า
โอ้ย
ดืบ
คุณดิวไปไหนคุณดิวไป
save
ดืบ
ไหนโอ้
ผ่
เอออย่างน้
โหพี่
า
ดืด
เกตพี่เก
อยมาอยู่
นั่นไง
ตตี
ตรงนี้โอเ
ดืดดืด
พี่เกตตีโอ้โหโอ้โห
ค
ดืดโอ้
โอ้โห
เฮ้ย
ตั้ง
โอเค
เล็ง
เนี่ย
คุณดิวไปเลย
เป้าหม
โอ้
ไปเลยเอ
พอแล้วพอแล้ว
าย
โอเค
อ
ไม่เล่นแล้ว
อ่ายังไงท่านแบงค์ท่านแบงค์
ไม่น่ารักเลย
ไม่น่ารักเลย
ท่านแบงค์
เงี้ย
ท่านแบงค์เออ
โอ้ย
วเออ
เออเออ
เออชีวิต
คุณดิวไปอีกรอบเออเด้งไปทางนู้นเออ
หยุดก่อนได้ไหมบ้า
มาตั้งนานแล้วแหละ
ทำไมคุณดิวไม่
อืม
ดืดดืด
ไปครับ
แต่ท่านอยู่คงอ้าว
ดืดดืดเบาเบาๆเลยค่ะเบาๆตรงเนี้ยเบาเบา
เออเบาๆคุณดิวใจเย็น
เฮ้ย
เบา
ใจร่มอ่านั่นแหละคุณดิว
ใจร้อนเราต้องการ
เออ
เป้าหมายพุ่งชนเป้าหมายพุ่งชน
ชนะโซระ
มันมีวิธีลดความเร็วแบบไม่ต้องเลื่อนเมาส์ไหมเนี่ย
ชาดาอยู่คุณดิว
ๆเบี้ยว
ชาดา
เซ็ง
เบี้ยว
เออชาดาคุณดิวชาดาอีกหน่อยนึง
ชาดาคืออะไร
ชาดาคืออะไร
คือปะทะฮะ
เออ
เออ
<laughs>
ปะทะเต็มเต็มเลย
หลุมสิบห้า
มาเต็ม
ใช่
แล้ว
เต็ม
ทุ
เหลืออีกสามหลุม
โอเค
ไม่นะโซระ ที่หนีเราไป
ไกลเลยทีนี้
I be back ดึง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 
I'll be back จะหมดแล้วเนี่ยเวยเอ้ย
ตอนนี้คุณครู
I will back
ตอนนี้คุณครูเริ่มใกล้ถึงหลักร้อยแล้วนะ
อืม
โอ้ my gosh
ผมพอจะรู้อยู่
อันนี้น่าจะง่ายๆแล้วถ้าเล่นในแคนดี้มา
ไป หมอนลงมากลางแหละ
แวบ มาท่านมาท่านกับผม
ชีวิต
โอเค
โอเค
เรายืนเป็นคาร์บอยอยู่ตรงนี้
มันยังไหลอยู่
สวัสดี
ไหลอยู่ยังไหลยัง
ทีนี้เราจะไปทางไหนกันดี
โอ๊ย
ไหลอยู่
อ่ะโอเคไปก่อน บ๊ายบาย
ไปนู้น
เอ้ย
ลงไปนั่นแหละ
นี่ไงเออ
มันต้อง
เรา
เออ
สุดใช่ไหม
ไม่รีบร้อน
เออ เออเออเออ
ถ้าพลาดเดี๋ยวจะวางกันไปแล้วรอบนี้
เอ้า
ร่วง
เออ
มันต้องให้โซระ
อ๋ออย่างนี้ก็ได้
นี่ไงนี่ไง
เออ
เบอร์ดี้ครับเบอร์ดี้
โอเค
เออมา
เบอร์ดี้
พี่เกตพี่เกต
บอดี้ยังไงอะ
ท่านเก๊ไปไหนอะ
ยิง ยิงตรงเลยเหรอคะ
ฮะ
ยิงตรงเลยเหรอ
คะแนนให้ได้สามครับ
ไม่ต้องออกซ้ายขวาครับมันจะ
สามครั้งเบอร์ดี้สามครั้ง
อืม
ใช่
เออ
เอาแล้วพี่เกตยิงไปแล้ว
เรียบร้อย
โอเค
พี่เกตสู้สู้พี่เกตสู้ตายพี่เดพี่เกตไว้อะไรขับกวางเชนตู้
ขอบกวางด้วยนะ
เอ
แก้ว
นี
อ
<laughs>
่
โอ้โหตัวละได้ห้าเลยเนี่ย
มาพลาดตอนนี้แต่เขาก็ได้ดีมาตลอดแล้ว
ห้าแต้มเลยเหรอ
ใช
ห่าง่ไกลเหลือเกิน
โอเค
อีกแล้วอีกแล้วอีก
อืม
มันก็ต้องพลาดบ้างดิหลุม
แล้ว
ฮี
อ๋อ
มันก็ไม่ง่ายนะ
่
ลงพลาดอีกโอ้โห
โอ
super speed
้ตรงนั้นมัน
ลงพลาดปี
นั่นคืออะไร
มีเหรอ
เดียวนะ
มันมี speed ให้ตรงนั้น
อันนี้ มี speed ให้คืออย่างที่รู้กัน
แล้วมันจะเข้าไอไปท่าไหนวะเนี่ย
น่าจะโฮยวันได้
เฮ้ยโอ้โห
เอ้ยไปแล้ว
เฮ้ย คุณครูไปแล้ว
ทำได้ยังไง
โอ้โหคุณครู
บางทีเขาก็เก่งแบบงงงง
ลงไปแบบ slow life เอ้
เฮ้ยลงได้โอ้ยฟันไปแล้ว
ย
มันตบเอ้ยเราไม่ได้บ้าง
ไปได้เหมือนกันไปไป
เอาเอายังไงยังไง
ไป
เอ้
โฮ
เอ้ย
ย
อินวันเหมือนกันไหม
โอ้โหคนเดียวคนเดียว
ผมไม่ไม่น่ามั้งไม่
โอ้ย
อย่าไม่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เย
เฮ้
เดี๋ยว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 
้
ยเอาเบอร์ดี้ก็ได้
โอ้ยฟาดกันใหญ่
จุดปูเลี้ยงเลย
เป็นว่าเล่นเลย
อ่าผมไปที่โลแล้ว
เฮ้ยท่านเกณฑ์ห้า เวรกรรม
<laughs>
โอ
ยังรออ้ยู่
ย
ยังโลอยู่อีกอ่ะยิ้มไป
ยังโลอยู่
เออ
ก็นี่ไงเก็ตนายตามท่านแบนห้าคะแนน
cross
แต่สุดท้ายโอ้โห
y
ยากเว้ย
อะไรใหญ่
ด่าน
นี่
ว่ายาว
นี้มาลงมายาก
โอ้โหมันยาวไปไหมบางทีมันก็ไกลไป
เออวนทางนั้นแล้วก็ไปทางนี้
ตีสุดก่อนเลย
แล้วก็
ฟัก
เอ้
ไปนู่น
นิชิต
ยมาแล้วมาแล้ว
ไปนั่น
จัดเต็มม
มาแล้วมาแล้ว
ไปเถอะไป
นี่ไง
อน
ไปไหนก็ไป
นี่ไง
คล้ายๆกับด่านที่
โอ
นี่ไง
แล้วอ่ะเป็นขับรถ้
นี่ไง
ไป
เออ
อันนี้มันดวงนี่หว่า
เรื่อยๆ
นี่
อันนี้มันโคตรจะดวงเลย
เออ ดวงจริงใครมาชิดไหนจะ
Oh my god
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
ดีกว่ากันอ้าวมีคนติดอยู่กลางทาง
Oh my
โอเคเวิร์ดผ่านไป
ใครติดอยู่กลางทาง
โอ้ย
god
ยาวไปยาวไป
เมื่อกี้
ชนแป๊บชนแป๊บ
ยาวไป
ไหนอ๋ออยู่ตรงนั้น
ชนแป๊บชนแป๊บ
Oh my god
โอ้รอด
อยู่ตรงโน้น
โอเค
ไปรอด
นั่นเอง โอเค
ชนแป๊บชนแป๊บ
โอ้เด้ง
ไปเลย
ชนแป๊บชนแป๊บชนแป๊บ
Oh my gosh
ล่วงเล
เฮ้ยท่านแบงค์ว่า
ย
อุ่นใจเหลือเกิน
ไงท่านว่าไง
ลายท่านท่านมายุ่งอะไรผม
ตามตามอยู่ตามอยู่
ปักอยู่
โอเค
เอ้
อย่าล่วงอย่าล่วงหน่อ
ปักอยู่
ย
นี่ไง
มอนลงไปเลย
เอาเลยป้ายเฉย
หยุดก่อนชีวิต
ลงไปปล่อยลงอีเวทเก่าเอ้ย
โอ้โหเลยป้ายเลยป้าย
เออ
ตูม
สวัสดีครับ
โอ้ยเลยไปเลย
เข้าไป
ลงลง
ไปเลย
ลง
ลง
ไป
เคเบอร์ดี้
ลงเลยป้ายเฉยเลยป้ายเลย
โซล่าไหนวะโซล่า
ท่านเก๋
ตาย
ป้าย
ทำดีๆเด้
ตายผมตาย
อ
ตายดิผมตาย
ไอ้ยะ มาโซล่า
เอออีกรอบ
โซล่าโซล่าโซล่า
ทำไมไม่ฆ่าตัวนี้สัก
ทำไมคนที่
ดี
ที
เล่นดีๆ
มาก
อ่ะ
เขาพลาดตอนนี้กันหมดเลยปะ
แฮ่
แต่ว่าตามไม่ทัน
ฆ่าตัวนั้นไม่ได้สักทีอ่ะโอ้
ไปไป
โซ
ย
ไป
ล่าแล้วดีใจด้วยดีใจแป๊บ
เลยป้ายเลยป้ายไปเลยป้ายเลยป้ายไปเลยป้าย
โซล่า
ลาก่อนนั่นครู
ชน
เอ้
แล้วทำไมท่านโซล่าอยู่ตรงเนี้ย
โอ้ย
ยผมเนี่ยชนไอ้นั่นบ่อยมาก
เลยออกด้านสีเกือบโดนออกซ้าย
นี่ไง เฮ้ย
เปียว มาหาเวลาซะ
ก็ต้องมาเล่นอีกหลายๆสโตรก
แต่ต้องมาเล่น
โอเค
แต่ก็น่าจะอยู่ชั้น
ตรงนี้อีก
เออแพ้แพ้แพ้ตัวละเพื่อนพยายามเข้าตัวละ
หนึ่งได้ผมว่า เอาไม่แน่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมาส์หลุด
ทฤษฎีการตีกอล์ฟของนาย
ท่านนิวคุงอาจ
เมาส์หลุดจอ
ยิ่งใหญ่เออเออเออ
แซงก็ได้เลยเนี่ย ถ้าเยอะเกิน
เออ
โอเคใกล้แล้วค่ะ
พลิกล็อกครับพลิกล็อก
ตัวละสู้สู้โซละสู้ตาย
พลิกล็อกเลยเนี่ยดูท่าแล้ว
คลิก ล็อกแล้วโซล่า
ปึ๊บ
พีคล็อกไปเลย
พี่ไงโซล่า เอ้ย
อีก
ลา
อะไรวะ
ทีว่ะ
ก่อน
โซล่าคนลุ้น
ไม่น่าจะไม่น่าจะได้แล้วล่ะดูทาง
อืม ไม่ได้แล้วล่ะครับบวกไปแล้วห้าเนี่ย
เอ้
มาพลาดตอนท้ายอด
ย โอ้โห
โอ้
เลย
ย
นั่นไงเอ
เฮ้
อ
ที่สามค่ะทุกคน
ย เฮ้ยแพ้เลย
ผมที่เท่าเดิมเลยอยู่ก่อนท่านครูเหมือนเดิม
เฮ้ย
<laughs>
พี่
โอเค
อย่า
ก็
ปิดเลยค่ะ
อืม
เดี๋ยวถ้ารอครบหนึ่งสองสามนี่คือเริ่มต้นใหม่หรือว่าไปที่หน้าล็อบบี้วะลืม
หน้าล็อบบี้อะ
อีจอยล็อบบี้ล็อบบี้
หน้าล็อบบี้นะคะ
น่าหน้าล็อบบี้
โอเคโซระปิดค่ะ
โอเค
น่า
ผมเหรอ
ค่ะ
อืม
โอเคครับด่านนี้เราก็จบกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาต่อกันด่านหน้าแน่นอนครบทุกด่านครับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนครับไซโย
อืม
บ๊ายบาย
นาระ
บายคร
บ๊ายบาย
see you next time ค่ะ
ับ
บาย
น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่เกดแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย